น่าจะชนะได้ครับ น่าจะผ่านได้
อืม เราเหมือนยกที่สี่เหมือนเราตกเป็นรองนิดๆหน่อยๆเนาะ
ไปไปโดนหมัด
ไปโดนหมัดเออเห็นโดนหมัดชุดนั้นเป็นยังไงบ้างอะ
ก็
เมาไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเออแล้วเราตอนนั้นในหัวเราคิดอะไรอยู่
ก็ต้องเอาคืนให้ได้
อืม
ก็มายกห้าก็คิดว่าผ่านครับเพราะได้หลายแข้ง
หมดยกห้ามันผ่านยังไงอะ
เพราะเราได้แข้งครับ
เราได้แข้ง จังหวะเต้นพอกรรมการชูฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง ผิดหวังนิดหน่อยไหม
ก็ยังไม่พอใจกับการต่อยวันนี้ครับ
ผู้ชกเป็นยังไงบ้างคนนี้
ก็เข้ามาแข็งแรงครับ
อาวุธไหนเนี่ยที่แบบว่าทำความอึดอัดให้เรา
ก็มีหมัดครับ
มีหมัดเนาะอัดฉีดหายไปแล้วเลย
ก็หกหกเจ็ดหมื่นได้
หกเจ็ดหมื่นได้น่าเสียดายเนาะ ถ้ามีโอกาสอยากแก้มืออีกสักรอบไหม
ก็ได้ครับ ขอเป็นร้อยสิบสิบหก
ร้อยสิบหกวันนี้ชกร้อย
ร้อยสิบเจ็ดครับ
วันนี้ร้อยสิบเจ็ดใหญ่ไปเหรอ
ไป
อ่าวันนี้ก็ยังทำได้สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ขอโทษเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาแล้วก็เสี่ยแบงค์เสี่ยมานไปยินดีครับ วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ ครับพี่เขาเก่งครับ
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ